เดี๋ยวลุงเกียงนะครับจะพา ไปชมนะบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับเป็นโครงการหลวงเนาะของพระราชดำรินะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน นะครับอันนี้บรรยากาศสองฟากทางนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่บรรยากาศชายเขาเด้อ พี่น้องเด้อ บรรยากาศชายเขานะครับก็มีขึ้นมอลงมอนะเหมือนเดิม สวยงามนะครับ โครงการบ้านเล็กใน ป่าใหญ่ ครับ สองฟากทางก็จะเป็นแบบ นะชาวบ้านนะปลูกแต่ผมไม่ทราบว่าเป็น ที่ดินยังไงนะครับก็น่าจะเป็นของที่ดินชาวบ้านนั่นแหละ นะที่ มีโฉนดบ้างอะไรบ้าง ที่ดินทำกินนะครับแต่ชายเขาตีนเขานั่นคงจะ ไม่ใช่แน่ นะครับ จะเป็นอะไรเนี่ย ยิ้มละไมนะครับเป็นสวนแกะนะ ฟาร์มแกะอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ โครงการบ้านเล็กนะในป่าใหญ่ นะครับ หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็เป็น ทาง บรรยากาศนะครับ บ้านเล็กในป่าใหญ่ นะครับนี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับด้านหน้าก็จะมีให้เราถ่ายรูปกันนะครับ เป็นโครงการของ บ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ วัดกำแพงเพชรนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ ด้านในว่า นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ นะบ้านอุดมทรัพย์นี่ก็เป็นทางเข้านะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น เจ้าหน้าที่นะนี่เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ เดินขึ้นไปนะครับ ขึ้นมาเราก็จะเจอนะครับ สามแยก สองแยกไม่ใช่สาม นะ ก็ประมาณนี้ด้านล่างก็จะเป็น คลองลำน้ำนะครับ ประมาณนี้นะด้านล่างเป็นคลองลำน้ำ ผมไม่ทราบว่าจะเข้าคงจะเข้าเลี้ยวซ้ายแหละแล้วไปวนออก ทางด้านฝั่งขนู้นนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามลุงเกียงเข้ามาด้านหลัง นี่เลยเป็นซุ้ม ฝั่งนี้ก็ซุ้มนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันไปชมกันครับผมเดี๋ยวตามลุงเกียงไปครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ขับรถเข้าไปนะครับ ว่าบรรยากาศด้านในนั้นเป็น อย่างไรนะครับ ไปครับผม นี่เราจะเข้าช่องนี้ ไปนะครับ บรรยากาศนะครับ มีลอดอุโมงค์ด้วย สวยงามครับสวยงามเห็นเปล่า นี่ครับ บรรยากาศนะครับบนทาง นี่ครับบ้านเล็กในป่าใหญ่ นะ ก็จะมีวัยรุ่นก็ขึ้นมาด้วยนะครับขึ้นมาด้วย ลุงเกียงก็ได้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะเป็นยอด นี่ก็ขึ้นมาบนเขานะ บรรยากาศก็โอ้เย็นดีครับ ร่มรื่นดี ร่มรื่นดีจริงๆเลยครับ นี่ก็ นะครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น จุดเช็คอินนะครับบ้านเล็กนะในป่าใหญ่นะครับของธกส.สาขาปางสะทองก็ได้มา จัดทำเอาไว้นะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ มาเช็คอินกันนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับด้านในนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับไปด้านล่างนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานที่นะที่ ท่านจะได้ นะครับก็เดินระวังมี ระวังหน่อยนะครับ บรรยากาศสวยครับ นะบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับก็ได้ทำ ไว้ดีนี่ก็เป็น ทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับที่นี่เลยท่านที่จะมาเที่ยวนะครับมาเช็คอินนะครับมา ผ่อนคลายนะครับเชิญได้เลยนะครับ นี่ นะ ทำกันบนต้นไม้เลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้เด้อ นี่ก็อ่างเก็บน้ำนะครับ นะ ร่มรื่นดีครับ สำหรับบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับโครงการพระราชดำริของ นะ ด้านในเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับโดย รวมๆแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ สวยงามครับ นะครับก็เป็น นะครับก็ <coughs> เป็นบรรยากาศนะครับ โดยรอบๆรวมๆนะ มีอีกหลายที่ครับเดี๋ยว นะครับจะพาไป ชมกันตอนนี้เราต้องขึ้นกระไดกันครับ เป็นสะพานนะ ยวบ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  แนว adventure ห้ามพลาดครับ นะครับ ยวบเลย กับบรรยากาศโดยรวมนะครับ เที่ยวไปกับลุงเกียงครับผม บรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่ก็จะเป็น ศาลานะครับ ของ พระราชินีนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ทำกิจกรรมกันไปแล้ว นะครับ ประมาณนี้ กับบรรยากาศนะครับ โดยรวมนะครับผม กับบรรยากาศโดยรวมนะครับรอบๆก็ สวยงามครับ สวยงามสวยงามครับ นี่ก็จะเป็น นะครับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ มหาราช เป็น นะ ศาลนะครับ สมเด็จ พระนเรศวรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็จะประมาณนี้ครับไม่ก็เห็นนะครับตาพอดี แสงสะท้อนนะครับ โอ้ นี่ครับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ก็มีนะครับห้องน้ำ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับทางห้องน้ำของเรา ห้องน้ำก็จะอยู่ทางแถบ ด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะที่ นั่นนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็คือที่ประทับทรงงานนะครับผม ด้านบนที่ผมได้ พาขึ้นไปดู นะครับผมก็เดี๋ยว ไปชมทางฝั่งด้านนู้นได้เลยนะครับ ไปด้วยกันครับกับลุงเกียง นะครับศาลานี้ก็จะเป็น นะ รูปพระฉายาลักษณ์นะครับนะ ก็จะเป็นโครงการนะครับ การก่อตั้งของ พระองค์นะครับผมพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ นี่เลยพระท่านได้มาปลูก ต้นราชพฤกษ์มาทรงงานนะครับ ทรงงานทรง ก่อตั้ง ที่นี่ นะครับ ก็จะเป็นภาพ พุทธะนะครับ ที่ท่านได้ทำกิจกรรมที่ท่านได้ทำอะไรอะผมก็เรียกไม่ถูกนะศัพท์ของ ทาง นะราชาศัพท์ นะครับ ลุงเกียงก็ไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่กับเรื่องราชาศัพท์นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย นี่ก็คือภาพการทรงงานของพระองค์นะครับ อยู่ในศาลานี้ นะครับ ก็จะมี ให้ท่านได้ ดูกันนะครับ บอกว่าท่านได้ทรงงาน นะครับ เหนื่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างอีกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตามลุงเกียงมาเลยครับบรรยากาศดีมากครับผมไปตามลุงเกียงครับ นี่ครับก็ บรรยากาศนะครับ เห็นว่ามีด้านล่างด้วย นะครับ ผมก็จะเป็นการนะเดินไปด้านล่าง ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ พระเจ้า ตากสินนะครับ มหาราช นะครับ ทางด้านนี้ก็ เป็นคาถา เป็นหลวงพ่อเคลือบนะรูปหล่อ รูปเหมือนนะครับหลวงปู่เคลือบ นะครับหลวงปู่เคลือบนะครับ บรรยากาศร่มเย็นครับ ตรงนี้ด้านล่างเลย นี่ มีกระไดครับเป็นหินศิลาแลงนะครับ บรรยากาศสวยงามครับผม นี่ครับนี่ครับ ชายด้านล่าง นะครับ โอ้ลมเย็นนะครับลมเย็นมากลมเย็นมากเลย นะครับ นี่ โอ้ตกใจนกบิน เป็นไงครับ บรรยากาศนะครับลมเดินดีครับ นี่ ประมาณนี้ครับโน่นก็จะเป็นบ้าน ด้านบนนะครับ เป็นไงบ้างครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นลานนะครับถ่ายรูปนะครับลานกว้างๆเลยเดี๋ยวลุงเกียงจะ เดินลงไปนะครับผม บรรยากาศเย็นมากนะร่มเย็นเลยคือพูดง่ายว่าถ้ามี เปมีอะไรมานอนมีเต็นท์มานอนนะโอ้ย ยันเย็นครับหลับ จริงๆครับบรรยากาศดีมากครับผมสวยงามครับ นะครับนี่ก็ทางลงนะครับไม่ใช่ อะไร เป็นบ่อน้ำนะครับ นี่เป็นทางลง ลุงเกียงนี่ถึงขนาดแถเลยครับ ทางลงนะครับสวยงามทีเดียว นี่จะเป็นบ้านนะ สวนต้นไม้นะครับ เดี๋ยวลุงเกียงจะพาขึ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับการถ่ายวิวสวยๆ นะอีก วิวนึงเลยนะครับ นี่ครับบ้านเล็กในป่าใหญ่โครงการพระราชดำริของ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ราชาศัพท์ใน พระราชวงศ์นั้นผมไม่ค่อยถนัดจริงๆนะตัวนี้ก็เอาไก่แรกออกมานะครับมาเรียง บรรยากาศสวยครับเนี่ยอยู่บนต้นไม้ด้วย อันนี้ต้นไม้จริงๆนะพี่น้อง นี่ ถือว่าสวยงามครับ โอ้โห ระวังล่วงร่วงร่วงร่วง เดี๋ยวลงไปดูครับด้านล่าง บรรยากาศนะครับเขียว ขจีเลย ประมาณนี้นะครับ นี่ลานหญ้า สวยงามกันเลยนะครับ สวยงามทีเดียว นะครับบรรยากาศ นี่สวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติ นะครับ ขออนุญาตวางกล้องสักแป๊บหนึ่งนะครับกล้องวางไม่ได้ ติด นี่ครับ และนี่ก็เป็น นะครับบรรยากาศโดยรวมนะ นี่ครับของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ ร่มรื่นดีครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศเย็นดีจังเลย ร่มรื่นเลยนะครับ ไปเดี๋ยวลุงเกียงจะ ขึ้นไปแล้ว นะครับ จริงๆแล้วมีที่เดินเยอะนะ แต่ลุงเกียงเอารถเข้าไปไม่ถึงนะครับ แล้วมาคนเดียวด้วย <laughs> นะ บรรยากาศดีครับผม นี่เดินขึ้นนะดูแนวอันนี้ลุงเกียงวางโทรศัพท์แนวตรงแล้วนะครับ แนวตรงนะดูลาด ด้วยความลาดนั่นคือ เดินขึ้นเขาแล้วกันนะ ที่พูดง่ายๆว่าลุงเกียงนะ เดินขึ้นเขาก่อน ประมาณนี้นะครับ เดินขึ้นกันเลยทีเดียวนะ โอ้ ดูบรรยากาศด้านหลัง ก็นี้นะครับขี่รถเล่นมานะครับแล้วก็มา ถ่ายรูปถ่ายอะไรเจออะไรลุงเกียงก็ถ่ายไปครับ มีสาระบ้างไม่มีบ้างกันมาขออภัย ด้วยนะครับ แต่ส่วนมากลุงเกียงชอบ มาเที่ยวดูแบบบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะครับว่า สวยงาม ขนาดไหนก็ นะครับในประเทศไทยเนี่ยลุงเกียงว่ามีสถานที่ที่สวยงาม แต่เรายังค้นพบกันไม่เจอนะครับ ยังไปกันไม่ถึงบางคนก็คนพื้นที่นะครับ รู้แต่ก็ยังไม่เคยไปนะครับ ก็ไหนๆก็มาแล้วนะครับ สำรวจเลยบางคนเขาอาจจะ ไปจุดใหญ่ๆนะแต่ส่วนมากแล้วจุดเล็กๆท่านไม่เคยมาเลย ท่านยังไม่เคยมาสัมผัสนะครับ ก็จะมีแต่คน กลุ่มน้อยๆที่เขารู้จักที่เขาสัมผัสได้นะ แต่คนกลุ่มใหญ่ๆส่วนมากจะไปที่อื่นอะไรเงี้ย แต่นี่ก็จะมาให้รู้ว่า เนี่ยจุดเล็กๆอย่างนี้แหละก็ ดูแล้วสดชื่นมีความสุขคือน่าเที่ยวเหมือนกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็นะติดตามต่อไปครับเดี๋ยวลุงเกียงจะพาขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวลุงเกียงพาขึ้นบน ด้านบนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับลุงเกียงด้วยนะครับกับช่อง รายการ สบายสบายสไตล์ลุงเกียงนะครับ ก็เป็นการถ่ายคลิปถ่าย บรรยากาศนะครับ นะท่าน ไม่เคยมาไม่เคยชมไม่เคยเห็นก็ จะถ่ายไปก็อย่างก็ลุงครับลุงไม่เคย ไปที่ไหนก็ ลุงก็ ดูในคลิปเอานะครับดูใน YouTube ที่เขา ทำลงมาก็เป็นการแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กันนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวลุง ขึ้นรถก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ร้อนมากครับ ก็พูดกันได้ว่า ได้เหงื่อกันเลยทีเดียวครับนะแต่เดี๋ยวลุงเกียงจะขับรถ กลับแล้ว เราก็จะได้ดูบรรยากาศในช่วงที่ขากลับนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปตอนท้ายก่อนที่เราจะออก นะครับจากบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับติดตามชมกันครับ <coughs> ตอนนี้เราก็ เดินทางกลับนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับผม มาเที่ยวนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับหรือท่านผ่านมาเส้นนี้นะครับ ก็มา เที่ยวนะครับมาเที่ยวมาชมมา พักผ่อน นะครับพักรถกันก็ได้นะประมาณนี้นะครับ มาพักผ่อนพักรถมาพักเบรกกันนะครับ ชมบรรยากาศมาสักการะนะครับ พระนเรศวรนะครับพระเจ้าตากนะหลวงปู่เคลือบด้านบนได้เลยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ก็นี่ลุงเกียงก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเพราะว่าเส้นด้านล่างนั้นลุงเกียงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงเกียงจะออกเส้นนี้ ไป ลานด้านหน้านะครับแล้วก็ออกด้านหน้าเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ท่านอยากให้ท่านมาสัมผัสนะครับมาเที่ยวมาชมกันนะครับ ประมาณนี้เลย บ้านเล็กในป่าใหญ่ ปากใหญ่ปากโอ้บ้านเล็กในป่าใหญ่ <coughs> นะครับ นี่ทางลงมอนะ โอ้นี่ก็ชันเหมือนกันที่ลุงเกียงได้เดินไปนะครับ ประมาณนี้ โปรดขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับอย่า ผุมผามกันไปนะครับมันไม่ดีครับ นะ ร่มรื่นนะครับร่มเย็นดีนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ทีแรกเขาจัดงานอยู่นะ ไปทำมาก็ นะพอนั่นปุ๊บก็เราก็มาในช่วงที่เขาเลิกจัดงานไปแล้วนะ นี่จะเป็นกระท่อมน้อยๆด้านล่างนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นนะนี่เห็นยัง ชิงช้านะให้เด็กๆได้นั่งกันนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นกระท่อมแบบ นะ ชาวเขา ให้ท่านได้นะ ชมกันนะครับนี่ กระท่อมแบบชาวเขาเด้อ อนุรักษ์ไว้ให้ท่านได้ ชมกันนะครับ ประมาณนี้ จริงๆแล้วมีที่เดินอีกแต่ผมไม่เดิน เดี๋ยวงูกัดนี่ก็เข้าอุโมงค์มาแล้วเด้อ อุโมงค์มันสวยงามนะครับ นี่เลยประมาณนี้ นี่นะครับนี่ก็ปากทางออกเด้อ ก็วันนี้นะครับลุงเกียงก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ EP หน้าลุงเกียงจะพาไปเที่ยวไหนนั่นเดี๋ยว ลุงเกียงผ่านไปหรือพบเห็นอะไรที่แบบ สวยงามนะที่ถูกตาหรือเป็นบรรยากาศธรรมชาติอะไรเงี้ย ลุงเกียงจะถ่ายมาฝากอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลุงเกียงขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามให้ลุงเกียงด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเกียงนะครับได้ ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ EP นี้ กับบรรยากาศของ โครงการหลวงนะครับบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย สวยงาม
Baby, I want you to know.